สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อฉายามาสายท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อ ฮานอยมารวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตื่นบ่ทันกลุ่มเพิ่นท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ตื่นเช้าเอาแนวทางเลขฮานอยแต่เช้าแอดมินหนูน้อยก็เลยเฮ็ดรูปแบบใหม่แบบนี้ส่งเขาในกลุ่มเด้อท่านผู้ชม แบบนี้ส่งเขาในกลุ่ม บัดที่นี้ทางช่อง YouTube แอดมินหนูน้อยก็จะเขียนเป็นรูปแบบเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อฉายามาสายเด้อท่านผู้ชมตื่นสายนอนหลายฝันหลายฝันดีดีท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยฝันดีดีคุณพ่อคุณแม่ฝันว่าได้หยอกเด็กน้อยหอมแก้มเด็กน้อยเด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักท่านผู้ชมเฮ็ดอุปุอยู่ เด็กน้อย 2-3 ขวบนี่ล่ะท่านผู้ชมในความฝัน แต่ว่า เป็นหลานเจ้าของ ความเป็นจริงแล้วหลานคนนี้ใหญ่แล้วเด้แต่ว่าฝันเห็นตอนเขาน้อยๆเพิ่นไหมท่านผู้ชม ฝันเห็นตอนเป็นเด็กน้อย ขาวๆเป็นตาฮักตาฮัก แต่ว่าปัจจุบันเขาใหญ่แล้วเด้ท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยแอดมินน้อยฝากคุณพ่อคุณแม่แน่เด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ท่านผู้ชม สนใจเข้ากลุ่มไลน์ทัก ID ไลน์เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ID ไลน์ NOO1599 นะคะ เมื่อวานนี้โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา คลิปหน้าเจอกันกับลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ สิลงของไผก่อนท่านผู้ชม ว่าสิลงของแม่นางหรือเด่นเดินดีก่อนท่านผู้ชม เอาเดินดีก่อนเนาะค่ะเนาะเด่นเดินดีเลขเด่นทั้ง4สูตรก่อนเนาะท่านผู้ชม ส่งการบ้านคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนาแอดมินหน่อยโชคมานอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยเอาชุดเต็มเด้อท่านผู้ชมชุดเต็มลาวพัฒนานั่นไหม ท่านใด บ่กล้า ขาดทุนกะบ่ต้องไปนำแอดมินหน่อยเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยเอาชุดเต็ม แล้วก็ ชุดน้อยๆก็เข้าหลายอยู่เด้ท่านผู้ชมเข้า หลายใบอยู่ชุดน้อยๆ เข้าหลายเซียนอยู่เด้ท่านผู้ชมแล้วก็ ชุด12หางแอดมินหนูน้อยนั่นไหมท่านผู้ชมล็อก12หางแล้วก็ ชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยกับเขา ของพ่อสาแก้วกับเขาของ พ่อใจมาใหม่กับเขาด้วยค่ะเด้อสำหรับลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยได้บนล่างมา3งวดแล้วเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปหน้าเจอกันลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะท่านใดถึก แอดมินหนูน้อยดีใจนำด้วยค่ะเด้อเอาพ่อได้ปนท่านผู้ชมกะพ่อได้ปนได้แกงอยู่ค่ะขนมอยู่นะคะเนาะค่ะปนปลาทูอยู่ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยกะ เขาอยู่เด้อค่ะเด้อฮานอยเขาอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้เข้าสู่รอบ3ตัวไม่แตกนะคะ3ตัวบ่แตกท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยเขา2รอบนะคะเนาะก็คือกาชาดกับพิเศษท่านผู้ชม กาชาดเด้งบนล่างเด้อค่ะเด้อ กาชาดเด้งบนล่างท่านผู้ชมเด่น0กับ1วิ่ง0รูด0นะคะเนาะเมื่อวานนี้ไปกาชาดเด้งบนเด้งล่างเลย เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เจาะแตกอยู่ท่านผู้ชม16นะคะเนาะกาชาด แต่ว่าพิเศษปกติวีเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อกาชาดเด้งบนล่างนะคะ0116พิเศษ15เมื่อวานนี้เขาตัวตรงหมดท่านผู้ชม เจาะแตก16 16นี่ก็ไปลาวพัฒนานำท่านผู้ชมลาวพัฒนาออก1647เนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยได้ทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ขาดทุนนะคะเนาะสำหรับ ลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ถ้าเด่นเดินดีบ่หลุดกะพ่อจะมีลุ้นอยู่ท่านผู้ชมกะพ่อสิไปถึกทางอยู่เด้ แอดมินหนูน้อยว่า ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อย กับเด่นเดินดีพ่อจ่อยนะท่านผู้ชมเลขเด่นพ่อจ่อยนะเด่นเดินดีแอดมินหนูน้อยกับเด่นพ่อจ่อยแอดมินหนูน้อยกลับไปเบิ่งสถิติ ชนตัวไหนมาตัวนั้นเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นมันสามารถโหลดได้เลยคลิปหน้าเจอกันนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งทางฮานอยมัดรวมกันก่อนท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อยส่งเขาในกลุ่มจะเป็นตัวหนังสือสีดำเด้อค่ะเด้อ จะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ แอดมินหนูน้อยว่างไปแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าตื่นสาย ก็เลยต้องเฮ็ดรูปแบบนั้นให้เพิ่นก่อนพอมาอัดคลิป ก็เลยต้องเขียนเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินหนูน้อยก็ต้องการขอเวลาจัก8 นาทีเด้อค่ะเด้อลงทางช่อง YouTube ท่านผู้ชม เพราะว่าในกลุ่มเพิ่นเอาไปแท่งลายหวยท่านผู้ชมเพิ่นว่ามันเข้าหวยหุ่นนำเพิ่นเล่นแต่เช้าฮอดค่ำท่านผู้ชม ก็เลย เขียนรูปแบบนั้นให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อชุดเดียวกันนะคะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 14 กันยายน 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ เด่น 8 กับ 9 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะ 15 คู่วินนะคะ 89 80 82 89 80 82 83 84 90 92 93 94 02 03 04 23 24 และ 34 นะคะ บัดที่นี้มาเบิง6คู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม 6 คู่เด่นเน้นเจาะ เด่น 8 กับ 9 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะเนาะวิ่ง 9 รูด 9 สายวิ่งสายรูด 6 คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ 92 93 94 02 03 และ 83 นะคะ สำหรับเลขเด่นนะคะเนาะเด่นประจำวัน เด่นประจำวันเดี๋ยวพ่อแม่แม่สิถามหาท่านผู้ชม เด่นประจำวันชนกับในตารางก็คือ2กับ3 2คู่วัดใจ 92 93 นะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ คันบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนกลางคืนก็สายจังซี่ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย ถ้ามื้อใดอัดคลิปยามกลางคืนแอดมินหนูน้อยก็ปล่อยแต่เช้าสำหรับฮานอยมัดรวม มื้อใดก็คือจังมื้อนี้ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย เฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าก็ส่วนสิอัดแล้วเนาะค่ะเนาะอัดแล้วตัดแล้วก็สิลงสายท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น8กับ9วิ่ง9รูด9นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะ92 93 94 83 02 03นะคะแอดมินหน่อยจะเจาะไปแบบนั้นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขเด่นในสูตร8กับ9ถ้าเลขมาท่านผู้ชม เจาะใส่เด่นประจำวัน ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยพลาดเด้อท่านผู้ชมถ้ามันเด่นทางนี่ เจาะบ่ค่อยพลาดท่านผู้ชมถ้ามันมาเด่นเด่นชนเด่น วิ่งรูดสุดซอยท่านผู้ชมถ้ามือใด เด่นชนเด่นวิ่งรูดสุดซอยเลย อย่างเช่นมื้อนี้มันบ่ได้เด่นชนเด่นเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้เด่นชนประจำวันท่านผู้ชมถ้าเด่นชนประจำวันมือใดนั้น วิ่งรูดสุดซอยเลยบัดที่นี่ เลขเด่นมันบ่ชนกัน กับประจำวันเนาะค่ะเนาะ8กับ9นี่จะเด่นที่สุดนะคะที่แอดมินหน่อยเอาขึ้น8กับ9เนี่ย ถ้าเด่นประจำวันมาชนกับในตาราง แอดมินหน่อยก็สิเจาะ82 83 92 93ไปอย่างสั่นนะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี่82ออกแล้วเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยบ่เจาะให้ท่านผู้ชมแม่นบ่เมื่อวาน82ออกแล้ว ฮานอยมาร่วมแอดมินหน่อยบ่เจาะให้ ถ้าทางเลขมากอะ ติด2กับ3เด้อท่านผู้ชมติด2กับ3 82 83 92 93หรือว่า02 03 42 43จังสั่นก็ได้เด้อท่านผู้ชม02 03 42 43จังสั่นก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินหน่อยเจาะให้แบบนี้ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งชุด3ตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะ3ตัว20คู่ท่านผู้ชม ถ้าเลขมาในตารางนี่บ่พลาดแน่นอน มีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าทั้งร้านเนาะค่ะเนาะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโนบำรุงสายตาเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยแล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะมาสั่งยาสีฟันนำแอดมินหน่อยไปใส่เด้อท่านผู้ชม สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลแพ็คละ 190 บาท กาแฟสมุนไพรกล่องละ 260 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาทนะคะ ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้โชคให้หมานทุกทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ